สวัสดีครับ วันนี้พามาอัปเดตการเจริญเติบโตของไผ่ตงโบราณ โตขึ้นมาก หน่อนี้ประมาณ 4 กิโลขึ้น หน่อดก หน่อใหญ่ หวานกรอบไม่ขม อันนี้ประมาณ 3 กิโลกว่า ตัวนี้กำลังโต 3 กิโลกว่า อันนี้ 4 กิโลครึ่ง ขนาดนี้ ตัวนี้ก็ประมาณ 3 กิโล ซ้อนกันอยู่ 3-4 หน่อ ลำเขาจะใหญ่ตรง ไม่ค่อยมีแขนงเท่าไหร่ เอาไว้ใช้งาน ขอบคุณครับที่รับชม